ที่เด็ดของเขาคือลูกเสิร์ฟครับ ต้องการลอตเตอรี่ครับพี่จิ๊บครับ ถ้าเซตนี้ชนะทองได้แชมป์อีกครับ จะพาไปเที่ยวที่สะพานเทคโนโลยีครับผม สำหรับสนามที่สองครับเริ่มขึ้นแล้วครับ ผู้ชนะนั้น ต้องเข้าไปชิงชนะเลิศ
นักกีฬาสองทีมเข้าแถวท้ายสนามครับ
เอา แล้วนี่ครับ คู่ปรับเก่าครับในสนามที่หนึ่งครับ
สองทีมพร้อมเริ่ม
อมร
ซุปเปอร์สตาร์ลงมาที่นี่หมดครับ
สามศูนย์ หยุดครับ
ระหว่างศักดิ์ศรีแชมป์เก่าครับ
สามหนึ่ง
นี่แหละครับอย่างที่ผมเรียนครับที่เด็ดของเขาคือลูกเสิร์ฟครับ
สจบอมได้แต้ม
บอลกำลังการได้แต้ม
อมรค้าข้าวได้
น้องการได้แต้มเปลี่ยนทรง ต่อที่ครับ ส่งพ่อ
แปด
ผมได้ยินแว่วๆมาครับว่าน้องการลอตเตอรี่ครับพี่จิ๊บครับ ถ้าเซตนี้พี่จิ๊บครับ ถ้าเซตนี้ชนะนั้น
อมรค้าข้าวได้
อัดฉีดถ้าปีนี้พี่เสกสรรทับทองได้แชมป์อีกครับ จะพาไปเที่ยวที่สะพานเทคโนโลยีครับผมไม่รู้ว่ามันมีอะไรครับตรงนั้นครับ
อมรค้าข้าวได้แต้ม อมรค้าข้าวได้แต้ม
คู่นี้พบกันเร็วจริงๆครับเป็นคู่เดือดครับ
เอาที่
สจบอมได้แต้ม
ของ เสิร์ฟลูกนี้เจ้าก็เปิดเอ้า
บอลกำลังการได้แต้ม
นี่แหละครับทีเด็ดของเจ้านักกีฬาเพิ่นแนมบ่เห็น
เสียครับเสีย
นักกีฬาหยุดแต่ครับอยู่ในสนามครับ อยู่ในสนามครับอยู่ในสนาม
อมรค้าข้าวได้แต้ม
บอลเข้ามาครับนี่นะครับท่านผู้ชมครับให้
เก้าต่อสิบสามครับแวบมาสนามที่แป๊บหนึ่งพุทธวันเปิดขึ้นมาบอลน้อยยกสูงสูงพุทธวันโอ้โหไกลเหลือเกินติดบล็อกออกไปครับ
หมอกควันหรือว่า อยู่ในภาวะให้มัน
เอา
น้องการได้แต้ม
โยกมาเอ้า
ออกน้องการได้แต้ม
ลูกนี้ติดบล็อกโอ้ยเป็นแต้มของน้องการครับลูกนี้ครับ
เปลี่ยนทรง
เออเสียงโมมี่เนี่ย เขาว่าอยู่เสียงเสียงอยู่ใส่อยู่เขาว่าอยู่
มากลับเข้าสู่เกม
อมรห้าสิบ
ไม่เอาท้ายบอก เพราะว่าอะไรเงี้ยแห้ง มันไม่เสียงเลยอะ
น้องการได้แต้ม
เอาแล้วครับลูกนี้ครับเจ้ากล้วยครับ
ไม่ไม่ก่อนมันเพราะว่าเน็ตมัน
อมร
แปด
ไม่ได้
สิบเอ็ด
ผมต้องเรียนให้ทราบครับว่าสามารถยืนบังได้ครับ
อมรค้าข้าวได้แต้ม
แล้วผู้ที่เสิร์ฟนั้น
แปด สิบสอง
แพ้ต่อสิบสองครับสำหรับสนามที่หนึ่ง
อมรค้าข้าวได้แต้ม
พรเจริญการได้แต้มเปลี่ยนส่ง
สิบสิบเก้า
มาใหม่ครับมาใหม่ครับโอ้โหขอโทษด้วย เมื่อกี้ไม่มีเสียงครับ
อมรค้าข้าวได้แต้ม
ขอโทษขออภัยครับเมื่อกี้ไม่มีเสียงก็เข้ามาแล้วก็
สิบสามแปด
เข้ามาใหม่นะครับ
น้องการได้แต้ม
แต้มเดียวเกม ยี่สิบสิบ
ยี่สิบต่อสิบครับ
สิบสามเก้า
อมรค้าข้าวได้แต้มยี่สิบเอ็ดเกม นักกีฬาเปลี่ยนแดนครับ
แล้วในสำหรับเซ